ขอบคุณ MC ทั้งสองท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อธัญญพัทธ์ คงคารัตน์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสให้น้อยได้รู้จักอาชีพนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณประภาทิพย์น้องคุณหนิงนะคะเพื่อนนะคะไม่ทราบอยู่ห้องไหน <laughs> ขอเสียงปรบมือให้คุณหนิงด้วยค่ะนะขอบคุณคุณหนิงนะคะที่เปิดโอกาสให้รู้จักกับบริษัท Apple 4 นะคะ ตัวน้อยเองเนี่ยเป็นพยาบาลห้องผ่าตัดโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีนะคะ แล้วก็ทำงานตั้งแต่ปี 33 ทำได้ 6 ปีนะตัวเองทำงานแบบ เฝ้าไข้ขึ้นเวรทำงาน 36 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่า มีมรดกที่มีค่ามาจากคุณแม่มากก็คือมีหนึ่งสมองสองมือนะคะทีนี้ชีวิตอยากรวยนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนจนเราก็อยากรวยเนาะก็ทำงานพยาบาลมันขึ้นเต็มที่แล้วมันไม่รวยนะก็เลยลาออกนะลาออกแล้วก็เลยมาอยู่บริษัทประกันชีวิตนะทีนี้ทำธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยก็มันมีรายได้เยอะเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะคะประกันชีวิตในประเทศไทยมีแค่ 4% นะคะแล้วเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงลุยนะถ้าว่าใช่แล้วก็ใส่เกียร์ 5 เลยนะแล้วก็ทำมาประมาณ 18 ปีนะคะแล้วก็เริ่มมีการมีธุรกิจประกันชีวิตเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายหลายบริษัทมีการแข่งขันนะตัวน้อยเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบแข่งกับคนอื่น เป็นคนที่ชอบแข่งกับตัวเอง และเป็นคนที่ไม่ชอบแย่งคนอื่น เป็นคนที่ถ้ามีการแย่งกันปะทะกันเราจะเป็นคนถอย เราจะเป็นคนให้แล้วเราก็จะออกมา ทีนี้พอธุรกิจมันเยอะขึ้นนะคะเราก็มีความรู้สึกว่า เอ้ยมันเริ่มกดดัน มีการรับเป้ารับยอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วครอบครัวก็ไม่เอาด้วย สามีก็ไม่เอาด้วยนะธุรกิจนี้ลูกก็ไม่เอาด้วย ไม่มีใครเอาด้วยเลยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วตอนจบสุดท้ายเราจะไปอยู่ตรงไหนของบริษัทประกันชีวิต นะคะเราจะต้องขายประกันไปแบบนี้ตลอดชีวิตเลยหรือเปล่านะเราต้องบริการลูกค้า อย่างเงี้ยไปตลอดเลยชีวิตเลยหรือเปล่านะคะเราก็เลยเริ่มมองหาธุรกิจอื่นนะพอมองหาธุรกิจอื่นก็ออกมาทำเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเล็กน้อยนะคะอย่างเช่นก็มีขายเป็นร้านสังฆทานนะคะขายธูปเทียนอะไรเงี้ย สบายๆนะคะแล้วก็เปิดร้านกาแฟ แล้วก็ทำร้านสักคิ้วนะคะแต่ก็ยังไม่รวยนะคะในใจนั่นก็ยังมีความรู้สึกว่าทำยังไงชีวิตนี้มันจะรวยนะเราก็เลยได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งก็ไปเจอหนังสือของคุณวิกรมนะคะได้จุดปะทะนิดนึงกับคำพูดคำหนึ่งของเขาในหนังสือก็คือคำว่า passive income เราก็เลยไปอ่านความหมายของคำว่า passive income มันคืออะไร เราก็ในใจก็เก็บไว้ลึกๆนะคะว่าเรางานอะไรเนาะจะทำให้เราเจอคำว่า passive income นะแล้วก็มาเจองานเครือข่ายเขาบอกว่าถ้าจะมี passive income ต้องเป็นเครือข่าย ก่อนที่จะมาเข้าสู่ Apple 4 เราก็ไปเข้าสู่บริษัทอีกบริษัทหนึ่งคือ ไม่อยากเอ่ยชื่อด้วยกันนะคะแต่ว่าเป็นบริษัทเครือข่ายเหมือนกัน แต่ว่า เรามันไม่โดนอ่ะมันไม่โดนเพราะว่าอะไรสินค้าก็ดีนะคะแต่เราต้องมาขายอีกอ่ะต้องไปแย่งกันขายอีกล่ะนะแล้วก็ต้องมารักษายอดอีกล่ะมันไม่ใช่อ่ะมันรู้สึกว่ามันอกหักทีนี้ก็ มาเจอคุณหนิงนะคะคุณหนิงก็ติดตามชวนอยู่เรื่อยๆเราก็มีความรู้สึกว่าไหนลองฟังเพื่อนสักหน่อยสิ4 เดือนที่ติดตามกันมานะคะแล้วก็ เฮ้ยมันใช่นี่นะพอมาเจอ Apple Phone นะโจทย์ของเราก็คือเราไม่มีเงินเราไม่มีเงินทุนมากมายมหาศาลแต่เรามี1สมอง2มือที่เป็นมรดกของเจ้าคุณแม่ให้มานะแล้วก็ปัญญาอันชาญฉลาดของเราที่เราทำอะไรมาแล้วก็สำเร็จแล้วก็มีจิตใจที่ลุยอะนะคะแล้วก็อ่ะโอเคนี่บอกว่าน้อยอาจารย์เจจะมาวันนี้นะเราก็ไปฟังอาจารย์เจนะคะแล้วก็ ฟังแล้ว get นะคะฟังแล้ว Apple Phone นี่ใช่เลยใช่เลยเพราะว่าพอเราไปเข้าแคมป์นะพอเราไปเข้าแคมป์ปุ๊บเราก็ได้รู้จักกับ ท่านประธานนะแล้วเราก็รู้ว่าบริษัท Apple 4 นี่สุดยอดมากนะตัวน้อยเองเนี่ยนะ ก่อนที่จะตัดสินใจเด็ดขาดที่จะฝากชีวิตไว้กับบริษัท Apple 4 เนี่ยน้อยไปเข้า Vision Course นะไปเข้า Vision Course ครั้งแรกเลยนะคะ แล้วก็ไปเจอกับคำว่า fully passive income นะคะเราก็เลยมีความว่านี่ไงสิ่งที่เราหามาทั้งชีวิตนะเรา get ตรงนี้มากแล้วเรารู้ว่า Apple 4 เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถมี fully passive income ได้ก็เลยเป็นจุดที่ตัดสินใจเด็ดขาดเลยว่าเราจะเลือกทำธุรกิจนี้นะคะแล้วอีกปัจจัยหนึ่งสิ่งที่เรา ตัดสินใจก็คือท่านประธานกับอาจารย์เจนะคะเป็นคนที่ทำให้เกิดความศรัทธาเกิดขึ้นมันเป็น inner นะคะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย ผู้ชายสองคนนี้ทำไมสุดยอดจังเลยนะอย่างอาจารย์เจนะคะมาทุกสัปดาห์คนอะไรก็ไม่รู้อึดมากเลย <laughs> มาทุกสัปดาห์แล้วมาเพื่อต้องการให้เราเติบโตเพื่อให้เราต้องการ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จและมี fully passive จริงๆก็เลยกล้าตั้งเป้าหมายว่าเราจะต้องทำให้ได้ภายในอายุ50ปีนี้จะหยุดและสำเร็จแล้วก็เสร็จกับ Apple 4 นะคะท้ายนี้นะอยากจะขอบคุณนะคะสุภาพบุรุษทั้งสองท่านนะคะคือท่านอาจารย์เจนะคะท่านรองประธานขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์เจนะคะผู้เป็น ทำให้น้อย get ในบริษัท Apple 4 นะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือท่านประธานนะคะซึ่งทำให้น้อยเองได้เกิดความศรัทธาในตัวประธานแล้วก็ระบบของบริษัทและอีกท่านหนึ่งนะคะคุณโปนะคะระบบแอป Office นะคะ ซึ่งแบบสุดยอดมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างนี้ expert มากแล้วเป็นอะไรที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่า ถ้าเราไม่ทำก็ไม่ได้แล้วนะคะอันนี้คือทางลัดนะเราก็แค่ว่าเราเอาตัวเราเข้ามาอยู่ในระบบเหมือนท่านประธานพูดครั้งแรกนะว่า ขึ้นเหมือนขึ้นเครื่องบินน่ะเก่งไม่เก่งไม่เป็นไรก็เอาตัวคุณเข้ามาอยู่ในเครื่องบินลำนี้แล้วคุณก็ไปถึงเป้าหมายได้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้อยนะครับ ขอบคุณนะครับผู้ที่สำเร็จ